ซื่อสัตย์กับคนจังไรโหยจะทนอยู่ทำไมยายจ๋าค่อยก็ไปละเนาะผัวค่อยนี่เลย เจ็บใจยายจ๋าเอ้ยว่าซั่น โอ้คือคักแท้ละมื้อนี้มีแต่เรื่องโดนๆเนาะสงสัยไปแอบฟังไล่นี่มาบ่โตนาอีหลีนะคะค่อยบ่ได้ผัวฝรั่งดอกเด้อคนไทยว่าซั่นจังไรว่าซั่นไปเล่นสาวจับได้เอาอนุญาตนะคะอนุญาตค่ะเนาะโอ้ไม่เป็นไรอย่าเป็นอีกสุดท้ายแล้วคนมันเคยกินหมามันเคยขี้นะกลับมาลี่ลี่ เป็นขี้เก่ามื้อนี้ว้ายค่อยบอกเลยตัดห่างปล่อยวัด เพราะว่าเฮาซื่อสัตย์กับเขาจริงแต่เขาบ่ซื่อสัตย์กับเฮาเจ็บเสียเปล่า นะเหมือนยกโทษให้นักโทษน่ะออกมาแล้วก็เฮ็ดอีกว่าซั่นบ่เข็ดตอนนี้นะค่อยเดินสายฝ่อแล้วมาอยู่พัทยาแล้วตอนเนี้ยได้เจอผู้บ่าวคุยแล้วซิมของแซบสิไปอยู่เบลเยียมคือเจ้าหนนะเอ้าสู้เด้อเจอกันจ้า <laughs>